สวัสดีครับนี่ครับวันนี้มาเจอสุดหล่อครับพลายหนึ่งนะครับ หายจากการตกมันไปแล้วนะครับเชือกนี้นะครับตอนนี้ก็มา มา อดความหล่อแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ก็เดินออกกำลังกายมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาอาบน้ำนะครับ พลายหนึ่งนะครับผม สุดหล่องายาวนะครับที่ปางช้างแม่สาของเรานะครับ เชือกนี้ทั้งหล่อทั้งงายาวนิสัยดีครับผม นี่ฮะ โอ้โหวันนี้ขัดหน่อยนะครับ ขัดหล่อๆหน่อยนะครับพี่ใจสวยนะครับผม ผู้ดูแลนะครับพลายหนึ่งของเรานะครับ ซึ่งดูแลกันมานานมากนะครับผม นี่ฮะ โอ้ขัดงาสวยนะครับ โอ้โหงายาวมากเลยนะครับผมนี่นะครับ ซึ่งเป็นช้างที่รักสวยรักงามนะครับผม งาถึงยาวขนาดนี้นะครับไม่เล่นงาตัวเองเลยนะครับ โค้งยาวสวยนะครับ นี่ฮะ ขัดหน่อยนะครับ ผิวพรรณจะได้สวยๆนะครับผม เป็นนายแบบที่ปางช้างเลยนะครับเชือกนี้ นี่นะครับ ทั้งหล่อทั้งนิสัยดีนะครับผมพลายหนึ่งนะครับ มีจีบสาวด้วยจีบสาวนะครับ <laughs> นี่ดู คำแสนนะครับผมพังคำแสน เห็นพลายหนึ่งนะครับดีใจนะครับผม ขัดหน่อยขัดหน่อย อ่านะครับผมนี่ดื่มน้ำนะครับ ควานก็ขัดไป ช้างก็ดื่มน้ำไปนะครับผมพลายหนึ่งของเรา ดูครับ อืม นี่นะฮะหายจากการตกมันแล้วนะครับ อันนี้ตกได้กี่เดือนแล้วพ่อควาน กี่เดือนแล้วตกกี่เดือนแล้วเนี่ย
ประมาณเดือนปลายสองเดือนนะครับ
สองเดือนนี่เนาะประมาณเนาะโอ้ นี่ถือว่าตกไม่นานเท่าไหร่นะครับถือว่าหายเร็วนะครับ หายตกมันแล้วนะครับพลายหนึ่งของเรา สุดหล่องายาวนะครับผม วันนี้ก็ มาเปิด หูเปิดตาด้านนอกนะครับผมอยู่ที่โรงเยอะมานานแล้วนะครับผมสองเดือนกว่าแล้วนะครับ ก็หายตกมันนะครับผมดูครับ งาสวยนะครับผมนี่ ขุนห้างสวยนะครับ แต่ยังไม่ได้มีลูกนะครับยังไม่เคยมีลูกนะครับ ขึ้นตัวเมียยังไม่เป็นนะครับผม สวยมากนะครับผม ถามว่าสวยไหมพลายหนึ่งนี่สวยนะครับเป็นช้างที่สวยเชือกหนึ่งนะครับ ขุนห้างข้างที่จะ ไม่ใหญ่นะครับเท่าไหร่นะครับก็สมส่วนนะครับไม่ถือว่าเล็กเกินไปนะครับผม ถือว่าดีอยู่นะครับ
จะมีไงกี่มาโดนนะสองลงอ่ะ อ้าว เต่าเยอะป่ะดูหมูอ่ะ แล้วอ่านยกป่ะนะป่ะเฮ้ đó đó dọc tao là mùa đã nó cũng là tại sao ăn lên ờ thế โอ้ไปแล้วพูดนะจางมันจะเนี้ยจางตัวนะเดี๋ยวเนี่ย นี่มันถูกปุ่นนี่มันถูกที่ตัว
<laughs> หายใหม่ๆนะครับคือไม่ชอบช้างเด็กนะครับดู มีหนก หนกดูอวบขึ้นนะครับคือ ไม่ชอบเชือกนู้นนะครับดูพี่ควานบอกว่าอย่าใกล้นะครับผม ยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ดูครับ แต่ก็ยังรักพี่ควานอยู่นะครับผมดูครับ
โอ้โหโอ้มึงถูกบอกก่อนเนาะ จ้ะอ่าจ้ะ
<laughs> โอ้โหนะพายดอยนะครับพายดอยนู่นนะครับ โอ้โหหล่อเลยนะครับพายหนึ่งของเราวันนี้ หล่อสุดนะครับหลังจากออกจาก หายตกมันนะครับวันนี้เอาแบบหล่อๆนะพี่ควานบอกว่านะครับผมนี่ขัดสวยๆหน่อยนะครับพี่ไขให้ออกหมดเลยนะครับผม นี่นะครับ หล่องายาวมาก งาสวย อันนึกไม่ได้มันดูว่าโอ้โหเอามาสครีอะอะไรจะอย่ามาโซ่นะ
ก็ต้องรอลูกนักรอลูกว่าออกมาปองไว้ห้องอยู่ยุบหนา จ้า
โอ้ยาวมากนะครับผมดูครับ สวยนะ สวยมากเลยนะครับ หล่อนะครับ หล่อสุดๆเลยวันนี้นะครับ พลายหนึ่งของเรานะครับ นะฮะ หายตกมันแล้วนะครับผม นี่ครับผม นี่ถูเนื้อถูตัวหน่อยนะครับ ดูเด็กๆก็มาอาบน้ำกันครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณช้างอาบน้ำนะครับ ช้างหลายๆเชือกก็จะมารวมตัวกันอาบน้ำตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เอานะครับ ตอนนี้ก็อาบน้ำไปที่เสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่พี่ควานก็จะไปแล้วนะครับผม อ่ากลับไปกินหญ้านะครับ กลับไปที่หลักของเขานะครับ วันนี้ถือว่า อ่า ใกล้หายแล้วนะครับ ถือว่าหาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ ดูว่าจะอยู่ใกล้กับเชือกอื่นได้ไหมครับผม นี่นะ ไปแล้วนะครับ พลายหนึ่งนะครับ <laughs> อ่า ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ กลับบ้านแล้วนะครับผม